รุ่งทิพย์เจ้าคิดดีแล้วหรือ เจ้าขี่อาชาทรง แต่พี่ว่ามันจะอันตรายต่อเจ้าได้นะ
เจ้าพี่เบคะ น้องหญิงตั้งใจไว้แล้ว ว่าจะทรงอาชาถวายให้เป็นของขวัญของเจ้าพี่นะเบคะ
ก็ตามใจเจ้า
ไม่ต้องเป็นห่วง
เจ้าฟังให้ดีนะ วันไหนที่เราแต่งงานกัน เจ้าเนี่ย จะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิต
จริงๆนะเบคะเจ้าพี่
พี่จะดูแลลูกทิพย์
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตแต่งงานมันเป็นยังไงเขาก็ไม่เคยเลย
ต่างคนก็ต่างไม่เคยเดี๋ยวก็ลองมา featuring กันดูก็แล้วกัน
ตายแล้ว
แม่เนื้อหอมหนุ่มต้อง
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ตาวัน
กราบขอบคุณครับ
เสน่ห์บางอ่อนหากใครได้เห็นแล้วรำพึง เธอสวยสดใส พี่นี้ยกให้เป็นหนึ่งสบตาน้องแล้วต้องตะลึงสวยสาบซึ้งไม่เคยเป็นสอง
มาทำปากหวานพูดพร่ำรำพัน
โอ้ยไม่เขินแล้ว
ฝา กรัก หวั่นใจยิ่งนักจะกลายเป็นรักสำรอง ยังไม่เข้าใจ มันจึงตามจ้อง แอบใจนักที่มักแอบมอง
รางวัลหน้าเวทีนะครับ
ตาพี่จ้องแล้วต้องหวั่นไหว
อยากบอกให้รู้พี่นี้รักเธอจริงแน่ ที่รอจนแก่
ไปแล้วหาขนมลูก
เป็นพี่ แย่ไม่ไหว บอกมาเลยหล่อนว่าแม่บังอ่อนน่ารักใคร
พี่เลิกเจ้าชู้ก่อนได้ไหม
เลิกแล้ว
จะบอกว่าใครเป็นคนโชคดี
แม่เนื้อหอมหุ่นเอวองค์ดังหงเหิน ยิ่งมองยิ่งเพลินตกหลุมรักแม่คนดี
รอหน่อยได้ไหม
นานไหมล่ะ
แค่ขอ ดูใจพี่ อีกไม่นานนับเดือนนับปี เพียงเท่านี้ พี่คง รอไว้
จะดูตรงไหนก็เปิดดูเองเลยพี่ไม่ว่าหรอก
เปิดอะไรดีคะ
เปิดใจพี่ไง
อ๋อ
ทั้งชีวิตนี้พี่ไม่เคยรักใครนอกจากเจ้าคนเดียวจริงๆเบื้องบนจะเป็นพยาน
สัญญานะ จริงนะ
นะ
สาบานให้ฟ้าผ่าตาย
ไปวันอื่นได้ไหม อยากบอกให้รู้พี่นี้รักเธอจริงแน่ ให้รอจนแก่เป็นพี่จะแย่ไม่ไหว บอกมาเลยหล่อนว่าแม่บังอ่อนน่ารักใคร
บอกมา พี่เลิกเจ้าชู้ก่อนได้ไหม จะบอกว่าใครเป็นคนชอบ
ได้ แม่เนื้อหอมลูกเอวดังหงเหิน
สวยใช่ไหม
ยิ่งมองยิ่งเพลินตกหลุมรักแม่คนดี
รอหน่อยได้ไหม แค่ขอดูใจพี่ อีกนานนับเดือนนับปี
ได้
แค่เพียงเท่านี้ พี่คง รอ
อย่าสบตาแบบนี้เดี๋ยวก็มีอีกคนนึงหรอก ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับด้วย เฮ้ เฮ้ เสื้อ เฮ้เสื้อเฮ้ เพียงลูกพี่จริงๆนะ บอกจากใจตรงๆเลย เฮ้ เสื้อ เฮ้ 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 ฉันอยากเป็นพี่ยิ่งมองถูกแกแต่ยิ่งเจอกันเห็นพี่ไม่น่ารักเธอลงเธอเสียจนฟังใจแต่ดอกนี้สักทีได้ไหมพี่ก็ฝากหัวใจอย่ารังเกียจเลยนะ
หากพี่ว่าแน่นอนเพียงใจไม่มีปัญหาเพราะคิดว่ารักกันไปพี่คงเธอแต่ปล่อยให้ฉันตกลงคืนหากรักไม่ยั่งยืนเก็บใจคืนเอาไปเลย
ช้าช้าช้าฟังนะแม่คุณคนดีที่รักมานานแล้วปีฟังพี่เปิดเผย
ช้าช้าช้าถ้ารักพี่จงมาเลยถ้าคิดจะมาลงเอยรีบเอ่ยเร็วไว้
เฮ้ย เชื่อเธอคนที่ไม่มีวันไหวไม่มีปัญหาพวกพี่ก็ว่ารักกันไปไม่คงมัน
แม่คุณปากหวานหากเธอและฉันสุขวันทุกวันคืน
เฮ้ เฮ้ยอย่าเร็ววันที่4นะครับคอนเสิร์ตชุดใหญ่แน่นอน ยั่วหน้าดูเลยเว้ย ไม่รอดทั้งคืนนี้
เดี๋ยววันคอนเสิร์ตไม่ได้แดนเซอร์ชุดนี้ครับ
ช้าช้าช้าฟังนะแม่คุณคนดีที่รักนานและปีฟังพี่เปิดเผย
ช้าช้าช้าถ้ารักพี่จงมาเลยถ้าคิดจะมาลงเอยรีบเอ่ยเร็วไว้
เชื่อเธอคนที่ไม่มีปัญหาน้องอย่าหวั่นไหว รักเธอด้วยใจรักเธอไม่ถ่ายหัวใจคงมัน
หากพี่ว่าจะมาลองใจสุขที่เธอและฉันสุขวันทุกวันคืน
ได้แล้ว
นี่ครับ
พอแล้ว ไป ไปข้างหลังนู่นอายเขา
โอ้ อยู่บ้านไม่ค่อยโดนหอมเลย
ไปตรงไหน
ชมการแสดงต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอ้าวเฮ้
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง